เหล็กแค่นี้ครับแต่กระจกได้งงเลยผมอะ โอ้โอ้ต้องเคาะครับอืมต้องเคาะให้มันหักมันแตก ป่ะครับวันนี้อยู่โกดังหนึ่งครับจะพาไปเลาะโกดังสามว่าโกดังสามมีอะไรบ้างตอนนี้ครับโกดังสามก็เป็นโกดังที่งานเยอะมากตอนนั้นครับศูนย์รวมรถแห่นะทั้งหมดไปขึ้นรถไปด้วยกันครับผม บรรยากาศฝนตกครับปล่อยๆครับผมครับในการเดินทางครับ จากที่ไปนู่นก็ประมาณร้อยเมตรครับผมในการเดินครับผมก็เลยมีจักรยานคู่ใจครับในการไปครับ นี่ครับตอนนี้เราก็อยู่กับวันนี้จะพามาชมกระจกครับว่ามันต่างกับกระจกบ้านยังไงสำหรับกระจกรถของเราครับผมที่เราใส่กันเรียกใส่บนรถของเราครับไปไปชมกันครับผมครับตอนนี้ครับก็อยู่รถแห่ตรงผมครับก็อยู่กับการใส่กระจกมาดูกระจกว่ามันต่างกันยังไงครับผมครับกระจกที่เราใช้ครับนี่เป็นกระจกสองชั้นใช่ไหมครับนี่กระจกสองชั้นนะครับผมครับ เพื่อไม่ให้มันแตกเวลาโดนกิ่งไม้โดนกระแทกครับถือว่าทนมากครับผมครับทีนี้มาดูการติดตั้งว่าเขาติดตั้งกันยังไงครับหลายคนอาจสงสัยครับตัวนี้จะเป็นกาวล้วนๆนะครับในการติดครับผมตอนนี้ครับก็กำลังตัด ตัดกระจกอยู่นะครับผมและคนสนใจว่าตัดกระจกเป็นยังไงครับผมครับผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันครับผมครับเป็นงานคนละแนวทางกันครับผมครับแต่ละอย่างครับเราต้องมีการเรียนรู้เพิ่มเติมเยอะมากมายครับเพราะว่างานแต่ละแผนกจะไม่เหมือนกันครับผมครับตอนนี้ครับช่างกำลังวัดขนาดเพื่อตัดกระจกครับเรามาชมกันว่าจะตัดกระจกแบบไหนครับผมครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรในช่าง เนี่ย
ลูกกิ้งลูกกิ้งอันนี้ใช้ลูกจับ
ลูกกิ้ง ลูกกิ้งอันนี้ตัดกระจกขาดเลย มันตัดขาดได้ยังไงอ่ะ
ตัดซ้ายตัดขวาครับ
โอ้อันนี้แพงครับเนี่ยตัวเนี้ย
อันนี้ผมใช้ ถ้าคุณเขาก็ใช้สองพันกว่าบาทผมใช้สองร้อยกว่าบาท
โอ้ แล้วแต่เทคนิคแล้วแต่เทคนิค เหล็กแค่นี้ครับแต่กระจกได้งงเลยผมอะ
ถ้าแผ่นถ้าแนวตรง ผมจะใช้ไอ้ตัว ตัวนี้ตัดมันจะตรงกว่าครับตัวไอ้
อืม ตัวเป็นฉาก
ใช่ครับ
เอาอันนี้แค่มืออะไรเนี่ยโอ้โอ้ต้องเคาะครับอืมต้องเคาะให้มันหักมันแตก เออมันเป็นอย่างนี้นั่นเองครับ ใครที่ไม่เคยดูก็ดูได้เลยครับ
ครับแล้วก็
เพราะว่าผมก็ไม่เคยดูครับ
แล้วก็ต้องตัดอีกฝั่ง
แต่ที่ฝั่งหนึ่งเพราะว่าเป็นกระจกสองชั้นนั่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ถ้าชั้นเดียวตัดชั้นเดียวเลยใช่ไหมครับถ้าชั้นเดียว
ชั้นเดียวแล้วหักเลยครับ
โอ้ถ้ากระจกชั้นเดียวหักเลยครับแต่นี่เป็นกระจกสองชั้น
แต่ว่าถ้าแตกแล้วมันจะร่วงไง
อ๋อ
มันจะร่วงแบบ อันนี้แตกแล้วมัน
อืม มันจะไม่ร่วง
มัน ไม่ร่วงจะมีเยื่อด้านในครับ
อืม อ๋อ อืมอืมอืมเอาง่ายๆครับกระจกนี้ก็มีเยื่ออยู่ข้างในไหมครับที่เราติดเป็นสองชั้นมาครับนี่ เพื่อให้กระจกมันดูทนครับผมครับแล้วก็เวลาถูกกิ่งไม้หรือถูกอะไรครับมันก็จะไม่แตกร่วงแบบกระจกบ้านครับมันจะเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดครับสำหรับตัวนี้ครับนี่ก็เริ่มตัดอีกฝั่งหนึ่งนะครับตัวนี้ครับอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าอันนี้อะไรเนี่ย แอลกอฮอล์ เป็นเหล้าใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
เป็นทินเนอร์เลยแอลกอฮอล์ไงครับ
ทินเนอร์ก็ได้แต่ว่านี่ใช้แอลกอฮอล์ดีกว่า
แอลกอฮอล์
อ่าดีกว่าเกียร์ด้านใน
ตัดแยกในโอ
ครับถ้าน้ำมั้นก๊าซอะ ลูบลูบก้อนตัดกันกันมันเป็นขุยๆขึ้นนะครับ
อ๋อครับอืมอันนี้น้ำมันแอลกอฮอล์ผมก็เพิ่งเคยรู้จักอะไรคือน้ำมันแอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์
ครับ
อันนี้ก็กำลังน่าจะขัดลดมุมนะครับเพื่อไม่ให้มันเป็นไว้เป็นแผลเวลาเราจับครับอืม
มันคมไงครับ
มันคมมันคมเวลาจับอืมแล้วก็ยิงซิลิโคนนะครับจะมีซิลิโคนยิงข้างในอีกหนึ่งตัวนะครับผมยิงข้างในอีกหนึ่งตัวครับ ข้างในก็จะมีเหล็กผมใส่เหล็กไว้ตั้งแต่ทำโครงสร้างครับจะมีเหล็กรองรับกระจกไว้ตรงนี้ครับอันนี้ครับน่าจะเป็นตัวหนุนครับหนุนเพื่อให้กระจกไม่ชนข้างครับผมครับ ขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับนี่เขาก็จะติดเห็นไหมติดขอบครับนี่ติดขอบติดขอบเพื่ออะไรครับเพื่อยิงซิลิโคนข้างนอกอีกหนึ่งชั้นเพื่อความหนาครับเดี๋ยวพาไปชมคันนู้นครับว่าที่ยิงซิลิโคนแล้วเป็นยังไงครับผมนี่ครับเขาเรียกว่า ซิก้าครับอันนี้แพงไหมครับ
ถ้าซื้อมาก็หลอดร้อยกว่าบาท
เออซื้อมาหลอดร้อยกว่าบาทเออก็ถือว่าไม่แพงครับซิก้าเขาเรียกว่าซิก้า
ลังละยี่สองพัน
อืม ลังละสองพันกว่าบาทอืม
บาท
แน่นอนแน่นอนครับซิก้า อืมพอเมื่อกี้นี้ที่ผมว่าเขาติดขอบทำอะไรครับไปชมคันนู้นที่เสร็จดีกว่าครับจะได้ไม่งงครับเมื่อกี้ที่ผมว่าเขาติดขอบสองฝั่งคืออะไรครับนี่เห็นไหมครับ นี่ซิก้าตัวเหลี่ยงที่ผมจับเมื่อกี้เขาติดสติกเกอร์สองฝั่งเออสติกเกอร์ติดได้สองฝั่งครับแล้วก็ซิก้าลูดครับโอ้ลูดสวยงามมากเลยครับผมครับนี่ก็จะประมาณนี้ซิก้าที่เขาใช้กันครับก็จะประมาณนี้ครับการติดกระจกรถแต่ละคันก็ยุ่งยากครับทำรถแห่แต่ละคันที่บริษัทเราครับมีช่างมาหลายแขนงว่าเป็นช่างทำสีช่างโป๊ช่างกระจกช่างภายในครับเราเรียกช่างที่มีคุณภาพมาต่อเติมให้ลูกค้าทุกท่านเพื่อได้รถแห่ที่สวยและมีประสิทธิภาพมากขึ้นในการทำงานนะครับผมครับโอเคครับวันนี้ก็พาชมการใส่กระจกคร่าวๆแล้วครับใครอยากทำก็ลองเอาไปทำดูครับผมลองใช้งานดูครับแบบผมว่าข้างหลังผมยังมีเหล็กใส่มาให้แล้วครับผมกับ edit คลิปเก่าๆผมลองไปดูว่าผมใส่เหล็กอะไรไว้เพื่อลองกระจกครับผมโอเคครับวันนี้อยู่กับการใส่กระจกครับผม edit ต่อไปพาไปชมอะไรกับรถแห่พาไปครับผมคุณครับผม